สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุทุกคนเนาะยามเที่ยงๆพ่อแม่พี่น้องกับข้าวอาหาร อาหารบ้านๆ อันนี้ป่นปลาค่อเนาะป่นปลา แล้วก็ลวกหมากหมากน้ำ ส้มผักบัวเนาะ ข้าวเหนียวพ่อแม่พี่น้อง นี่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บ
แม่บ้านเพิ่นกิน
ๆมานี่ไงอ่ะ
กินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง แซ่บบ่
ครับ
ป่นปลายังอันเนี่ยนะ
ผมบ่เข้าใจ
ปลาค่อใหญ่ ส้มผักบัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะกินกับป่นเนาะ กับแจ่วพริกก็ได้แจ่วเหนียวอาหารกับข้าวไปบ้านๆเลยเนาะเนี่ยนะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ ข้าวเหนียวก็ยังร้อนๆหนึ่งติ๊บบักใหญ่ๆนะ ผู้ใดยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงมากินนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้อง นะ มักพริกดิบเด้อจ้ะพริกขี้หนู คือบ่เอาพริกมากัดนำ ปวด คือสิหิวข้าวแรง กินข้าวยาย
นี่เออจอยกินมา
ป่นปลาเนาะป่นปลาบ้านเฮาน่ะนั่นแหละลวกหมักน้ำหมักอึหมักอะนะ ยอดผักยอดนะ
อาหารสั่งสั่งข้าว ให้เองกินกันได้คนเดียว
บ๊ายบายขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับเด้อ เลิฟๆ
ให้เอง